คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุดบริษัท EV ไพมัสเตรียมจำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า SERES 5 ในไทยเร็วๆนี้ SERES 5 เป็นแบรนด์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าของตงฟง ที่มีการร่วมพัฒนากับหัวเว่ยค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ของจีน โดยตัวรถนั้นมันสามารถวิ่งไกลถึง 500 km ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งด้วยมาตรฐาน NEDC และถ้าหากเป็นมาตรฐาน WLTP จะสามารถทำได้เพียง 430 km ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเท่านั้นสำหรับภายนอกของ SERES 5 นั้นจะมีการออกแบบกระจังหน้าแบบปิด ไฟหน้าแบบ LED พร้อมกับไฟส่องสว่างตอนกลางวัน และตัวรถนั้นมาพร้อมกับขนาดมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ 4,700 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,930 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,625 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ 2,875 มิลลิเมตร ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดอยู่ที่ 510 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 1,040 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 km ภายในเวลา 3.5 วินาทีเท่านั้น และสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 km ต่อชั่วโมง ตัวรถสามารถวิ่งได้ไกลถึง 500 km ด้วยมาตรฐาน NEDC กับความจุของแบตเตอรี่ขนาด 88 กิโลวัตต์ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความหรูหรา แนวสปอร์ต พร้อมกับจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับมีเดียต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และม่านวัดแบบดิจิตอล ก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งที่จะมีแผนเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันทีหากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเรเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ